คือบ้านไร้กระดาษ
<laughs> ไปดีกว่าเดี๋ยว
จับดูดิแล้วมันจะเต้นอินเดียเลย
เฮ้ยจริงครับ
เฮ้ยเอาเรื่อง
ใบเตยนะทุกคนนะ
ใบตอง
ใบตองฮะกินได้
ฮะไม่รู้
ใครไอคิวมันเด็ดไม่เกี่ยวนะ
ไม่รู้
แค่เนี้ยดู ค่อยก้มอย่างนั้นแหละ
นี่ครับน้องๆสะอาดนะครับโอ้โห
เป็นก้อน สวัสดีฮะวันนี้ฮะเราจะเอาปลาชะโดนะครับผมที่อยู่ในโอ่งนะฮะไปปล่อยในบ่อนะผม มาเราใส่ไว้ในโอ่งนะ
นะโอเคไม่เห็นตัวเลย
มันแข็งแรงเลย นี่ แข็งแรงมากนะ แข็งแรงนะ เนี่ยมันจะหล่น
จะโดนกล้อง
ไหนเอ่ย
เหมือนมันจะไข่นะเนี่ยต้องไปปล่อย
อยู่ถึงกาแฟอุ้ย
โอ้โห คุณช้ามากเลยครับ
กล้อง
คุณแชมป์ครับคุณได้ทำการช้ามาก
เรียบร้อย
งานเนียน
ดูเสื้อสักกล้องดิ ทีเดียว
เละหมดเลย ที่ทำรอดเหรอเนี่ยโอ้โห
ไม่ให้หาไง
ใช้กันยังเอาจับกันยังไงเนี่ยให้เละหมดเลยเนี่ยฮะ
เฮ้ย
ไป
ได้แล้ว
เอ
เละหมด๊ฮะ เผลอเปรี้ยวเล่นอะไรกันไม่รู้เรื่องเลยโอ้
โอ้โห
ได้ไปแล้วฮะเดี๋ยวจะทำการเอาเขานะครับย้ายไปอีกบ่อนะบ่อที่กว้างกว่านี้นะครับผมก็ทำการเอาน้องเขานะฮะมาปล่อยที่บ่อนี้เรียบร้อยนะฮะบ่อที่เราเคยปล่อยชะโดใหญ่นะครับผมนี่ฮะ แล้วน้องเขานะก็ไปอย่างรวดเร็วนะครับผม
จริงเหรอแชมป์
ใช่ฮะแต่กล้องครับมีอะไรจะสารภาพไหมฮะกับกล้องเนี่ย
อะไรอ่ะ
ฮะ ก็ถ่ายไม่ติดไงตอนแรกอะโอ้โห ไปเร็วนะเห็นนะ
ลืมกด
เฮ้ย เอาแล้วผมหลังจากที่เราปล่อยปลาไปนะเดี๋ยวเราจะพาเดินชมสวนนิดหน่อยนะครับผมไปฮะ
จริงเปล่า ไปแชมป์ปะ
สวนส่วนตัว
เนี่ยตอนแรกฮะ
สวนส่วนตัว
สวนนี้ยังสวนนะผม ยืมเข้ามาฮะขอยืมถ่ายหน่อย
นี่ต้นอะไรอ่ะ
<laughs> อะไรฮะ
นี่ต้นอะไรอ่ะ
ต้นอะไรอะ
น่าสิต้นอะไรอ่ะ
ต้นอะไรอะ
ต้นอะไรอ่ะ
เอา
เฮ้ย
เอา
ต้นอะไรแม่
กระท่อมมะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ต้นธรรมดาเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่
เฮ้ยกระท่อมมะเนี่ย ฮะ
ใช่เหรอ
บอกว่านี่มันไม่ใช่ต้นธรรมดา
ฮะเฮ้ยโอ้โหแชมป์
เขาปลูกกระท่อมมาแล้ว
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเราเนาะ
อ่ะฮะไป
บ้า
ฮะ
เขาเป็นพืชปลูกได้อันนี้เขา เรียกสมุนไพร
ใช่ครับผม
อ๋อเป็นสมุนไพรแล้วนี่ต้นอะไรครับคุณ
สมุนไพร
เนี่ยตอนแรกๆฮะที่เราเคย
แชมป์
นี่กัญชา
มาฮะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่น่าจะเป็นมะม่วงนะ
อ่ะฮะ
มะม่วงทำอะไรกัน
ฮะ เล่นโอกัน
ผลงาน
คือจะบอกว่าสวนนี้ไม่ได้มีไว้ปลูกกินอย่างเดียวสามารถใช้เป็นวิชาคณิตศาสตร์ได้
ใช่ฮะ ใช่ครับผมนะฮะ
ไหน
แบบว่าแก้เบื่อด้วยการเล่น
นี่ไงเล่น XO กัน
OX นะ ไอ้พวกนี้ คือบ้านไร้กระดาษ
<laughs> ไปดีกว่าเดี๋ยวเวลาเยอะแล้วครับผม
ไป
ตอนแรกนี่แทบจะไม่มีต้นไม้เลยนะฮะผ่านมาแป๊บเดียวมาป่าไปแล้วผม
เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย
<laughs> ไปเร็วไปเร็ว
คืนแล้วเนี่ย
น้ำ ดูนี่สิมันลูกอะไรกันนะโอ้โห
ฮะ
อุ้ย โอ้มะละกอ
แน่นๆ
อุ้ยมะม่วง
ไม่มะละกอ
มะละกอ
อ้าวเหรอ
มันคือมะละกอ
มะม่วงฮะ
มะละกออินเดียไหมเนี่ย
มะละกออินเดีย
ลองจับดูดิแล้วมันจะเต้นอินเดียเลย
เฮ้ยจริงครับ
อ๋อ เฮ้ยเอาเรื่อง
ไปเล่นตรงโน้นมา
การมีพื้นที่ส่วนตัวนะกว้างๆแบบนี้นะฮะและมาปลูกต้นไม้ต้นพืชนะผมมันดีอย่างหนึ่งนะคือถ้าเราอยากจะกินอะไรนะเราก็แค่เดินไปเด็ดกินได้ฮะ
อ่าฮะ
จริงเหรอแชมป์
โหจริงดิ
ใบมะละกอเนี่ยฮะ
แชมป์
กินได้ทุกคนนะ
กินอ้าว
นี่นะ ใบเตยนะทุกคนนะ
ไม่ต้อง
ใบตองฮะกินได้นะเห็นไหมฮะ
มี
ผู้แชมป์มาดูมากรด้วยดิ
เห็นไหมฮะ
มันผ่าเปล่าวะ
แชมป์มากรลูกเขาใหญ่อะ
นี่ฮะ
อุ้ยเอา
อุ้ยเอา เฮ้ย
อุ้ยอะไรอะ
แชมป์
อุ้ย
เฮ้ยหล่นอุ้ย
อุ้ย
เจ้าของมันจะเห็นแล้วเนี่ย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยใครอ่ะเฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยใครเนี่ยไม่รู้จักใครอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกินไปอย่าเพิ่งกินกัน
เฮ้ยออกคลิปไปเขาก็เห็นแล้ว
มันหลุดเองมันหลุดเอง
ไอคิว
ไอ้
มึงใส่เสื้อมาเลยเนี่ยมึงเด็ดออกมาเนี่ย
เฮ้ยได้
มึงใส่ไปเลย อย่าเข้าไปอย่าเขาเห็น
แล้วไม่ใครเห็นแล้ว
อ้าว
ฮะ ฮะ
ฮะไม่รู้
ใครไอคิวมันเด็ดไม่เกี่ยวนะ
ไม่รู้หายไม่มีไหนไหนไม่มีหลักฐานเลย
ไอคิวมันเด็ด อ้าว
ไหน
อ่ะไม่
จริงเหรอไหน
โอ้โห
ไปล้างเลย
เอา
ไปล้างเลย
เอาคิวไปล้างดิ
ไปล้างไงอะ
ก็ล้างน้ำนี่ไงน้ำเนี่ย
ยังไงอะเฮ้ยมันไม่ถึงนะ
โอ้ยมึงโง่ปะเนี่ย
ไอ้
เนี่ยล้างเนี่ยดู
เอาอ่ะดู
ไว้ดู
สองตาดูนะสองตา
แค่เนี่ยดู ล้างน้ำเห็นยัง เห็นไหม โอ้
เยี่ยมยอดเลยครับเยี่ยมยอดเลยส่งของขึ้นมาได้ครับ
เอาไป
ยักษ์พื้นลงไปเลยครับเชิญเลยครับนางเงือก
ยอดเลยวิธีล้างมะละกอเพิ่งเคยเห็นว่ะ
น้องๆดูนะครับวิธีการล้างถูกต้องต้องทำเหมือนพี่แชมป์เท่านั้นนะครับถ้าทำไม่ถูกต้องมันไม่สะอาดนะต้องทำแบบนี้นะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
เข้าใจนะน้องๆ
ที่ล้าง
โอ้ยดึงขึ้นสักทีสิวะบ่นอะไรกันอ่ะเร็ว
เอา เดิน
โอ้ย
เข้าไป
เร็วดึงขึ้นไป เร็ว เฮ้ย
เอา
ลงมาทำไม เฮ้ย โอ
โอ้ย้
ย
เจอกันโอ้
เอามะละกอลองใหม่
ยเลย
นี่ล้างแล้วป่ะถามจริงลงดินอีกแล้วมะละกอ
มันเลอะ แล้วไอ้คิว
เอาลงไปล้างใหม่เอาไป
เดี๋ยวไปเลย
ฮึบ
โอ้โห
เฮ้ยเหลือพริกดิไปเก็บตรงสวนอะ
เฮ้ยไปเก็บพริกด้วย
ตา
เจอนะฮะต้นพริกครับผม เจอต้นฮะพริกมีอยู่นิดนึงฮะ เขาน่าจะเด็ดไปทำอาหารแล้วเนี่ยรอยเด็ดฮะ เราก็แอบมาแอบเด็ดสักหน่อยนะฮะทุกคนนะ
หน่อยจริงๆอ่ะดูดิดูในมือดิ
<laughs> มันไม่มี มี2 เม็ดเนี่ย
หน่อยไง
เอ้ยนี่มีอีก
อ่า
วันนี้เมนูส้มตำมาทุกคนฮะ ปลูกพืชผักสวนครัวมันก็ดีอย่างเงี้ยทุกคนนะ
แชมป์มาแล้ว
มาอุ้ยนี่ฮะ
กลับมาแล้วเดินไม่ได้สับต้นมา
ฮะ
กลับมาแล้วแชมป์เดินมาเด็ดสับต้นมาได้แค่นี้
โอ้ได้มา3 เม็ดสุดยอดอ่ะ
โอ้โหต้นละเม็ด
ต้นละเม็ดเนี่ยโอ้โหเนี่ยเจอแค่นั้นแหละเอาไป ของดี
โอ้นี่ฮะในตลาดนี่ประมาณ10 บาทได้นะ
จริงเหรอ
เนี่ย
2 บาทถึงเปล่า
โอ
10 บาทได้นะเนี่ย
้ บาท
เอ้าล้างไปแล้วใช่ไหมอ่ะเอาไป
จริงเหรอ
เออกำไว้แน่นๆกำไว้แน่นๆแล้ว
ไม่หายแน่นะ
ไม่หายเนี่ย
ยัง
กูยังไม่ได้บอกให้มึงล้างเลยจะรีบโดดไปทำไม
เอา ตีมาไม่ใช่เหรอ
ขึ้นมาใหม่เลยล้างใหม่ขึ้น
อ๋อจริงเหรอ
มาล้างใหม่ เราจะล้างใหม่อีกรอบนะฮะเป็นเค้กหนึ่งมาเอาใหม่มาฮะเต็มตัวฮะเดี๋ยวลงไปล้างพริกนะ
เออ
จำได้ใช่ไหมที่สอนไป
จำได้
ค่อยๆก้มไปเอามือหย่อนไปล้างน้ำ
อ่า โอเค
ค่อยๆก้ม
โอเค
อย่างนั้นแหละ นั่นแหละดูวิธีล้างน้ำวิธีล้างพริกโอเคนะ โอเคไหม
ที่ถูกต้อง
โอเค
นี่วิธีล้างพริกที่ถูกต้องฮะ
นี่ครับน้องๆสะอาดไหมครับโอ้โห
โอ้โหมันเป็นก้อนเลย
อะไรเนี่ย
ลงมาใหม่ไหมฮะ
อะไรของมึงเนี่ย
ล้างออก
คิว
ได้พริกแล้วผมนี่ฮะเอามา40กว่าฮะเหลือ20กว่าฮะไปครับผม มา
ไปล้างเพลินเนี่ย
ตามไม่ต้องเด็ดเลย
เอาไปปลูกในน้ำ
ล้างเพลินนะ มาตำพริกกระเทียมครับผม จานไม่เป็นไรฮะ นี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะ
ทำอะไร มีเกือบโดนตัด
ใบขาดฮะ
สุดยอดเลยครับพี่
ตาม
น้ำตาล
ปีก่อน
เราจะให้พี่คิวลองเป็นคนแรก
ใช่ฮะ ถ้าเกิดพรุ่งนี้ไม่มาถ่ายคลิปก็นั่นแหละฮะ
ขี้แตกครับผม
ใช่ครับผม
เดี๋ยวให้ทีมงานเล่นน้ำมาชิมว่าอร่อยป่ะ
อ๋อให้ทีมงานเนาะ อะไรที่ไม่ดีเราให้คนอื่นกินให้หมด
แน่นอนฮะ โอ้โห
เฮ้ยมะกอกกำลังกึ่ง
มะละกอ
อันนี้สดๆเลยนะทุกคนนะจากสวนนะ
สุกแล้ว
มีเดียมอะไรฮะ สุดยอดฮะ
นี่มะเขือเทศก็จากสวนนะ
สุดยอดฮะหวานครับผม
สวนไหนวะสวนจตุจักรก็ป่ะ
สวนจาก
สวนเขา
ซื้อปลาฮะ
ไง
เฮ้ยโอ้โหโชยมาแล้ว
ดูฮะ
เฮ้ยสวยงาม
นี่แค่แบบ
หอมป่ะ
เอาลงกับใบตองกิน
อ๋อเนี่ยเป็นถ้วยเหรอ พับถ้วยมาพับถ้วยเอา
ยอด
แซ่บบ่
ธรรมชาติสุดๆฮะธรรมชาติเต็มจานเลยครับผม
ธรรมชาติลงโทษแน่เลยวันเนี้ย
โอ้โหแม่รสชาติเนี่ยต้องสุดยอดมาก
โอ้
แซ่บนัวแซ่บนัว นี่ฮะหน้าตาส้มตำเราครับผม
โอ้โห
ดูฮะมือสกปรกไปไหม
โอ้โห
สะอาดตาย
สะอาดมากอ่ะ
เป็นไง
เฮ้ยกินส้มตำเปล่า
อร่อยเค็มๆขาดเครื่องปรุง
เด็กกลัวแล้ว
มาชิมหน่อยแล้วมาชิมหน่อยว่ารสชาติถูกใจถูกปากหรือเปล่ามา เอาในนี้แหละมาหยิบกันเนี่ยมา
โอ้แชมป์
กินกันจากครกเลยเหรอ
ไม่ลงไปเติมหน่อยเหรอ
จับครกเลยฮะ
อุ้ยนี่โอ้โห
มาแล้วมาแล้วฮะ
เห มือนให้อาหารปลายังไงไม่รู้
หยิบชิมมาเลยหยิบชิมเลย อาหารปลาฮะ
นี่เราให้อาหารปลากันหรือเปล่า
มาทำบุญฮะทำวัดทำวาบ้างครับผม วันนะทำฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะวันนี้เราต้องมาทำบุญบ้างฮะ
ทำบุญให้ปลาเนาะ
นี่ฮะ เป็นไงเป็นไงรสชาติถูกใจปะถูกใจปะ
ใช่ปะโอ้โหนี่
ขาดอะไรขาดอะไรปะ ขาดอะไรปะโอ้ยอร่อยฮะ
เนี่ย โอ้อร่อยเลย
เอามาดิมาหยิบชิมเลยมาเนาะ อร่อยจับหน่อย
กินกันเนี่ยจับกูหน่อย <laughs> เดี๋ยวกู
เราลองด้วยกันนั่นแหละ
โอ้โหเนี่ยฮะ
โอ้ยน้ำจะลงมาในครกแล้วเอา
เพิ่มความนัวความนัว
อร่อยจริงดิอร่อยจริงดิโอ้
เอามา อร่อยบ้างอร่อยปะ
อร่อยครับ
อร่อย
ไอ้อร่อยยกมือหน่อย โอ้โหเป็นไงล่ะสุดยอด
โอ้ย ผมว่าเปลี่ยนบรรยากาศกินหน่อยดีกว่าฮะลงมากินในน้ำครับผม
นะ เอาจริงด้วยพี่โอ้โหเอ้ยโอ้โห
มาลุงเนี่ยเลยมา
แชมป์มาด้วยแชมป์มาด้วย
กินส้มตำกันในน้ำเอาอย่างนี้เดี๋ยว โอ้โห
อย่าแรงนี่น้ำมันเข้า
หมดแล้ววะ เฮ้ยน้ำมันจะลงมาในครกแล้วโอ้โหนัว
สุดยอดฮะนัวฮะ โห
มิติใหม่แข่งการกินส้มตำ
อร่อยครับ ชอบถูกใจ
ไปจกกินในน้ำ
ชอบติดใจด้วยโอ้โห วันนี้นี่สุดยอดเลยครับผมแม่ได้เปลี่ยนบรรยากาศกินส้มตำฮะมากินในน้ำฮะเย็นๆนะผม
ยังหมดแล้วจะหมดแล้ว
สุดยอดนะโคตรนัวทุกคน
อ้าวเฮ้ย ครก
เอ้าใครเท ทำไม เททำไมฮะครกอะ เอาครกอะ
ครกหายเอา
ไอ้ครกหายทุกคน
หาครกเจอไหมนะ
ครกหายครับ
มันไปที่โคน
ไอ้คิว
อะไร
ครกอยู่ไหน
งง
เอาแล้วผมหลังกินเสร็จนะทุกคนนะเราก็มาออกกำลังกายกันนิดหน่อยนะ
เร็วหาครกเร็ว
เฮ้ยอะไรวะนะ
มะพร้าวครับ ครกเจอยัง
อะไรวะเนี่ย
ยัง
เอาหาเลย
จะตาย
นั่นครกของทวดเราเลยนะทุกคนนะ
ใช่เหรอครับ เจอยัง
ต้องดำลงไป
เจอยังอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะแชมป์เจออะไรอ่ะโอ้โห
มะพร้าว
อร่อยน่าดู
ไอ้ตรงที่ยืนแถวนั้นแหละ
ตรงนั้นแหละเฮ้ยก้มเลยก้มเลย
ต้องดำต้องดำดำเร็ว
เฮ้ยกะลามะพร้าวของแท้
เอาเจอไหมน่ะ
เอ้ยนี่ไง
เฮ้ยไหน
เฮ้ย ดีใจเจอแล้ว
เจอแล้วครับ
เย้
เจอแล้วครับ คุกของทวดเราฮะเจอแล้ว
โอ้โหสุดยอดเลยลูกแพ้
ดีใจด้วยนะสุดยอด
เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่าทุกคนนะเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับผมเอาไว้ผมจะพาไปกินอะไรอีกนะฮะอย่าลืมติดตามดูนะคุกของทวดฮะ
เร็ว
พวกของทวด
คุกหลบไปแล้วครับผม
เรียบร้อย